แหลมพรหมเทพนะคะ สวัสดีค่ะน้องแอนแน
สวัสดีค่ะ
่
วันนี้หนูอยู่ที่แหลมพรหมเทพนะคะ เรามาดูพระอาทิตย์ตกกันเถอะ
ตรงไหนเอ่ย
ตรงนี้พระอาทิตย์กำลังจะลงไปในน้ำแล้วแต่ก็มีเป็นบางอยู่เนี่ยคะ หนูขึ้นมาข้างบนนี้นึงนี่หนูบอกว่าตรงนี้คือข้างบนสุดของแหลมพรหมเทพเลย
มาเลยค่ะ อ่าฮะ
โอ้ดูสิพระอาทิตย์ใกล้ตกแล้ว รออีกนิดนะ เราก็เฝ้ารอ
ตอนนี้บรรยากาศเป็นยังไงคะ
ตอนนี้บรรยากาศนะคะ ก็คือ พระอาทิตย์อยู่หลังก้อนเมฆแล้วก้อนเมฆก็บังพระอาทิตย์ทำไมก้อนเมฆเป็นสีดำนะ
ค่ะหนูต้องยืนตรงนั้นลูก ยืนตรงนั้น เราพูดได้เสียงดังนิดนึงค่ะ
อ๋อค่ะ
พูดได้เลยค่ะ
นี่หนูชอบมาดูพระอาทิตย์ตกจังเลยหนูไม่เคยดูพระอาทิตย์ตกเลยสักครั้งเลยหนูเคยดูแต่พระอาทิตย์ขึ้นแต่ไม่เคยตกเลยค่ะ
เราไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ไหนมา
หนูดูพระอาทิตย์ขึ้นที่สะพานหิน
พระอาทิตย์ตกปกติเราดูกันที่หาดเราไม่เคยมา พาหนูว่ามาที่นี่
พระอาทิตย์ตกเราดูกันที่หาดย่าหนุ่ย
หาดยะนุ้ยหาดนางหาน มันเป็นทิศทางเดียวกันกับแหลมพรหมเทพนะคะ
อ๋อค่ะแต่ กรุงเทพบรรยากาศดีจังเพราะตอนนี้มีลมพัด
ใช่ค่ะ
ใช่เนอะ
หนูมีความสุขไหมคะ
หนูมีความสุข ดูสิคะมีคนเยอะแยะหมดเลยขึ้นมาตรงนี้ ภูเขาแดงอยู่ตรงนี้
ได้
เราคิดว่า เราอยู่ข้างบน บรรยากาศที่ดีเสียจริงดูสิคะ
นั่นใครพ่อไหม
พ่อหนูค่ะ
แล้วมีใครมากับหนูอีกคะ
ยายและเพียวนี่ค่ะ
ไหนเอ่ยพี่โอนี่ พี่โอนี่และยายด้วย
โอ๊ะแล้วนี่ต้นอะไรเนี่ย
ต้นโพ ต้นโพ
อะไรนะ
ต้นโพค่ะ
ต้นโพ ทำไมใบมันเป็นสีชมพูเยอะสวยจังเลยอะคะ
ใบอ่อนๆนะคะ
ทำไมต้องเรียกว่าต้นโพล่ะ
<laughs> เป็นใบโพค่ะเห็นไหมเหมือนไหมเห็นไหม
ใบไม้เหมือนใบโพเลยใช่
ก็เป็นต้นโพไงคะก็ต้องใบโพสิลูก
ใช่ ใบโพเหมือนที่เล่นในไพ่ใช่ไหม
โอ้ใช่ เขารู้หมดว่าหนูแม่ฝึกให้หนูเล่นไพ่
โอ้ ต้นโพสร้างมาจากอะไรกันเนี่ย
อ่าฮะอุ๊ยมีเมฆฝนไหมลูกอย่างนี้ สีทึบๆมาแล้วเหมือนมีเมฆฝนบางวันนี้ เมฆบางเรามองไม่เห็นดวงอาทิตย์เต็ม
ดวงอาทิตย์ตกไปแล้วยัง
ๆอยู่หลังเมฆอยู่หลังเมฆอ่ะ
อ้าว แสง
เพราะ
ก่อนพระอาทิตย์ตกจะเป็นแบบนี้นะคะถ้าฝนจะตก
นี่เมฆฝนมาเต็ม
ฝนใกล้จะตกแล้วเนาะ ถ้าอย่างนั้นหนูคิดว่าเราน่าจะอยู่ที่นี่ได้แป๊บเดียวหรือสักพัก
อ่าฮะ
ก็คงต้องกลับไปแล้วเนาะอันนี้คืออะไรอ่ะ
ที่เอาไว้ส่องดูอะค่ะ
ส่งดูอะไรอ่ะ
เป็นกล้องดูแม่ไม่แน่ใจแม่ก็ไม่เคยใช้ เนาะ อะ
ทีนี้ ก็ หนูขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะและนี่คือคลิปของหนู